มาแล้วมาแล้วกิ๊กซี่กินแซ่บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อจ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ตื่นเช้ามาพี่น้องจ้าบ่รู้จะเฮ็ดเมนูหยังจ้าพี่น้องบางมื้อก็ตันคือกันเด้เฮ็ดกับข้าวทุกมื้อแหมพี่น้องเนาะก็เลยแบบเอ๊ะนึกขึ้นได้เฮาบ่ได้กินต้มไก่โดนแล้วเนาะหัวหน้าใหญ่ก็เลยอะนึกขึ้นได้มื้อนี้ไปหาซื้อไก่มาต้มดีกว่าจ้าพี่น้องจ้าตะไคร้เฮาก็ไปตัดเอาอยู่ข้างบ้านเฮานี่ล่ะจ้าหลังจากได้ตะไคร้เสร็จแล้วแล้วเฮาก็ไปเก็บใบกระเพราจ้าพี่น้องจ้าเวลาต้มไก่เนี่ยกิ๊กซี่จะใส่ใบกะเพราไปนำจ้าเพื่อเพิ่มความหอมจ้าพี่น้องจ้ามันจะหอมยิ่งขึ้นเนาะอันนี้กะเพรากะพึ่งของกระปงเด้อพี่น้องเด้อว่าแต่สิบ่เก็บบ่เก็บจังไดก็มาเด็ดมันอีกแล้วอย่าเพิ่งตายเด้อลูกหลาเอ้ยรอดปลอดภัยเด้อลูกเอ้ยเด็ดดูหลายก็ได้พี่น้องได้ใบกะเพราแล้วย่างอ้อมไปทางหน้าบ้านจักหน่อยจ้าพี่น้องจ๋าไปเบิ่งต้นส้มจี๊ดเนาะนี่แหละจ้ากิ๊กซี่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านจ้าพี่น้องมีสองต้นดกแฮงความเชื่อของฮวงจุ้ยชาวจีนเนาะเชื่อว่าการปลูกต้นส้มจี๊ดเนี่ยจะสามารถดึงดูดทรัพย์สินเงินทองโชคลาภความสงบสุขลมเย็นความเจริญรุ่งเรืองให้เข้าไปในบ้านจ้าพี่น้องจ๋าหากปลูกไว้หน้าบ้านเนาะจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยจ้ายิ่งออกดอกออกผลจำนวนมากเนี่ยสินำโชคลาภให้เจ้าของบ้านได้จ้าพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นความเชื่อเนาะกิ๊กซี่กับสายมูเตลูคนหนึ่งคือกันล่ะจ้าพี่น้องจ๋าอันใดผู้ใดว่าดีอันใดผู้ใดว่าเฮ็ดแล้วมันดีกิ๊กซี่ก็ทำตามจ้ายิ่งการปลูกต้นไม้กิ๊กซี่ก็แฮ่งมักอยู่แล้วจ้าเอาได้ตะไคร้ได้ใบกระเพราแล้วพี่น้องจ๋าเฮาก็เอามาล้างในหม้อนี่ล่ะเนาะนี่แหละค่ะเครื่องที่เฮาจะต้มใส่ไก่มื้อนี้ก็สิมีข่าค่ะมีต้นหอมมีผักหอมเปรย์มีมะเขือเทศจ้าใบกะเพราแล้วก็นี่แหละค่ะตะไคร้โอ้ยลืมไปมีตะไคร้พร้อมจ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวที่นึ่งไว้ก็สิสุกพอดีนั่นแหละค่ะพี่น้องไปใส่ข้าวก่อนเนาะข้าวเหนียวก็เอามาแต่บ้านจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้ซื้อเด้อเพราะว่าพ่อกับแม่กิ๊กซี่น่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาค่ะพี่น้องก็สิมีข้าวกินนี่แหละจ้าบางเทื่อไปบ้านหัวหน้าใหญ่เพิ่นก็ยกใส่รถให้คือกันจ้าพี่น้องจ้าก็บ่ได้ซื้อข้าวกินจักเทื่อดอกก็ดีอยู่กับประหยัดไปในส่วนหนึ่งจ้าพี่น้องก็ได้ซื้อแต่กับข้าวเนาะพี่น้องเนาะถ้าได้ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลืองเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้าใส่ข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเกลี่ยๆข้าวเก็บเศษไอ้นั่นนี่ออกจ้าพี่น้องบางเทื่อมันก็สิมีเศษฟางเศษนั่นเศษนี่ติดมานำจ้าเฮาก็หยิบออกก็เอามากินได้คือเก่านั่นแหละจ้าพี่น้องจ้าวิถีบ้านๆเฮาเนาะนี่แหละค่ะเฮาก็ใส่กล่องข้าวไว้จ้าพี่น้องจ้าหัวหน้าใหญ่เพิ่นบ่ค่อยมักกินข้าวเจ้าจ้าพี่น้องก็เลยจำเป็นต้องนึ่งข้าวเหนียวแทบทุกมื้อเลยแหละหนึ่งมื้อนึงก็กินได้สองมื้อละจ้ามื้อที่สองเฮาก็เอามาอุ่นเอาเอาบักอือนี่ซื้อมาแต่ตลาดป่ามื้อนั้นจ้าขับรถผ่านที่ว่าซื้อเห็ดมานั่นล่ะจ้าพี่น้องหัวหน้าใหญ่เพิ่นมักกินนึ่งบักอือจ้าหลังจากนั้นเฮาก็มาเตรียมเครื่องเพื่อจะต้มไก่เฮานี่ล่ะจ้าเอาข่ามาหั่นเด้อพี่น้องเด้อหั่นตะไคร้หั่นบักเขือเทศต้นหอมทุกสิ่งอย่างหั่นเตรียมไว้เลยจ้าช่วงก่อนหน้านี้เฮาก็ไปต้มน้ำไว้แล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้าใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาดเนาะต้มเทิงเตาแก๊สโลดจ้ะระหว่างรอน้ำเดือดเฮาก็มาล้างถ้วยล้างจานก่อนจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้าภารกิจแม่บ้านที่แท้ทรูเลยแม่นบ่พี่น้องเนาะน่าจะเป็นเหมือนกันทุกบ้านนั่นล่ะจ้าพี่น้องต้องเฮ็ดงานบ้านก่อนก่อนจะไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนจะไปเฮ็ดงานเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะตื่นก็สิเช้ากว่าเขาเจ้าดอกพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็ชินแล้วล่ะค่ะเพราะว่ากิ๊กซี่ต้องตื่นมาเฮ็ดงานเจ้าของนำต้องตื่นตั้งแต่หกโมงทุกมื้อเลยจ้าพี่น้องจ๋าถ้วยจานก็บ่หลายดอกจ้าอยู่กันสองคนนึงพี่น้องจ๋านี่ล่ะค่ะนึ่งบักอื้อไว้เด้พี่น้องก็น่าจะสุกพอดีนี่ล่ะจ้าเหลืองอุ้ยหุยอยู่เป็นตาแซ่บอยู่จ้าซิมเบิ่งกับมันจักหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะมามาต้มไก่โลดบัดที่นี่น้ำเดือดแล้วจ้าพี่น้องจ๋าใส่เครื่องที่เฮาหั่นไว้เมื่อกี้นี่ล่ะจ้าข่าตะไคร้เนาะตามด้วยคะนอก้อนจ้าพี่น้องอันนี้ขาดบ่ได้เลยเด้ถ้าเฮาบ่ใส่น่ะมันจะบ่ค่อยกลมกล่อมจ้าแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาผงชูรสต่างๆที่เฮาเตรียมไว้นั่นล่ะจ้าน้ำบักขามเปียกก็ใส่ลงไปจ้าพี่น้องจ๋าตามด้วยผักที่เฮาหั่นไว้เนาะนี่ล่ะค่ะต้มไปจนไก่เปื่อยเนาะพี่น้องเนาะซิมรสตามใจชอบจ้าพี่น้องมักรสใดก็ซิมเอาปรุงเอาเด้อจ้าพี่น้องเด้อใส่พริกแห้งลงไปพร้อมจ้าอันนี้ก็เป็นการต้มกินง่ายๆจ้าพี่น้องจ้าเป็นสูตรของทางบ้านกิ๊กซี่เองนี่แหละจ้าบ่มีหยังมากมายเนาะกับข้าวกับปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมากวาดบ้านถูบ้านคือเก่านั่นแหละจ้าพี่น้องจ้าเป็นชีวิตกิจวัตรประจำวันของกิ๊กซี่นี่ล่ะจ้าเป็นรูทีนเลยก็ว่าได้เนาะกวาดบ้านให้สะอาดสะอ้านจ้าเปิดรับสิ่งดีๆเข้าในบ้านเฮาจ้าพี่น้องจ้าเป็นความเชื่อเนาะนี่ล่ะจ้าเอาละค่ะมาถึงท้ายคลิปแล้วกิ๊กซี่ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆหรือว่าบ่ทันได้ผ่านพ้นมีเรื่องให้คิดให้หนักอกหนักใจก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเด้อจ้าพี่น้องจ้าทุกทางตันจะมีหนึ่งทางออกเสมอจ้าสู้ๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า